เราทุกคน วันนี้ เราได้ผ่านเวลาของชีวิต มาถึงจุดนี้ ถือว่าเรา ได้ ดำเนินชีวิตมา ด้วย บุญกุศลนะ เป็นคนที่ได้ มีชีวิตอยู่ด้วยบุญ กายวาจาใจของเราเนี่ย ที่เป็นพฤติกรรมของจิต ของชีวิตเนี่ย มันจะเป็น เป็นบวกเป็นลบหรือเป็นบุญเป็นบาปมันก็อยู่ที่การกระทำการคิดการพูดการคิด ถ้าการทำการพูดการคิดของเรา ที่เป็นไปด้วยความ เป็นด้วยความ รู้สึกที่ดี ที่เราก็เรียกว่าเป็นบุญ ถ้าการทำการพูดการคิดในทางที่ไม่ดี มันก็รู้สึกนั่นแหละเราเรียกว่าเป็นบาปเป็นอกุศลเป็น เป็นความชั่วเป็นทุจริตนะ ถ้ามันเป็นไปทางที่ดีก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นความดีงามเป็นสุจริต บุญบาปมันไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเราเองนะ ในขณะที่ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัส เมื่อ อวัตวารคือประตูทั้งห้านี้ เปิดรับเอารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมา แล้ว สติสมาธิ ความดีงามมันเกิดมันก็เรียกว่าบุญเกิดประตูบุญเปิด ถ้า รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมากระทบที่ตาหูจมูกลิ้นกาย แต่ว่า จิตมันคิด ทำพูดในที่ไม่ดีแล้วก็เป็นประตูบาปประตูที่เป็นบาปเกิด มันก็เป็นความชั่วของเรา เรามาที่นี่เรามาฝึก เรามามีชีวิตเพื่อการฝึกนะ ฝึกในการทำความดีแล้วก็ฝึกในการละความไม่ดีความชั่วนะ มันเหมือนพื้นดินเนาะ ดินที่มีปุ๋ยดี มีน้ำดีปุ๋ยดี มันก็มีหญ้าเกิดขึ้นหรือว่า พืชพันธุ์ธัญญาหารเกิดขึ้น ถ้าเราเพาะพันธุ์พืช ธัญญาหารเกิดมันก็เกิด สิ่งที่มีค่าต่อตัวเราเอง แต่ถ้าเราปล่อยให้หญ้าวัชพืชขวากหนามเกิดขึ้น มันก็ก่อให้เกิดโทษเกิดบาปเกิดอกุศล เราเนี่ย จะทำให้ ผืนดินของเราเนี่ยเป็นผืนดินที่มีค่าหรือไม่มีค่าก็อยู่ที่เรานะ ความดีหรือความชั่วมันก็อยู่ที่เราเนี่ย เราจะสร้างอะไรให้เกิดขึ้นกับเรา นี่คือสิ่งที่เรา ให้เราเห็นว่า คำสอนของพระพุทธเจ้ามันไม่ ได้หนีไกลไปจาก ตัวเรา พระเจ้าสอนเรื่องกายเรื่องใจเราและสอนเรื่องพฤติกรรม ของมนุษย์ของสัตว์โลกของตัวเรานี่นะ เมื่อพระองค์สอนก็ใช้วิธีสอน หลายหลากหลากหลายหลาก เพราะว่าพระองค์นั้นได้เรียนรู้ศึกษา พฤติกรรมของสัตว์โลกมาในช่วงที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญ บารมีที่ว่าเสียอสงไขยแสนกัป เมื่อวานนี้เราก็ได้ ฟังเทศน์มหาชาติ กล่าวถึงเรื่องประวัติของพระโพธิสัตว์ ที่ชื่อว่าเวสสันตระเวสสันดรโพธิสัตว์ พฤติกรรมของพระโพธิสัตว์ และก็บุคคลที่อยู่ประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันสร้างบารมีก็เป็นอย่างหนึ่ง พฤติกรรมของคนที่ เป็นผู้ปฏิบัติ มันก็มีพฤติกรรมอย่างหนึ่งแหละมันก็เหมือนกัน คนเราเนี่ยแม้ว่าจะในก่อนสมัยพุทธกาลหรือสมัยนี้นะ มันก็แตกต่างกัน ในช่วงนี้ว่าเราเนี่ย ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีตั้งแต่หลังจากโควิดนะ เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี จึงเกิดอาชีพที่แปลกๆพิสดาร ที่พวก อาชีพ call center สแกมเมอร์นะ อาชีพหลอกลวง มันจึงเกิดความการหลอกลวง สิ่งเหล่านี้มันก็ ก่อให้เกิดทุกข์แก่เรา แก่สังคมเราแก่สังคม โลกด้วย เพราะว่า มโนกรรมความคิด วจีกรรมการพูดกายกรรมการกระทำนั่นนะ มันไม่มีฐานกุศล การทำการคิดการทำการพูดในทางที่เป็นบาปเป็นอกุศล อยากได้อยากมีอยากดีอยากของตัวเอง ไม่เห็นความเสียหายโทษ ที่เกิดกับคนอื่นนะ เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าแม้แต่ ผู้ที่มีผลกระทบมันมีตั้งแต่เด็กนักเรียนนักศึกษา ประชาชนนักธุรกิจผู้สูงอายุ อะไรก็ไม่ไรเนี่ยตกเป็นเหยื่อ แห่งความโลภ ตกเป็นเหยื่อแห่งความโกรธความหลงทั้งตัวเหยื่อของกิเลสของตัวเองด้วย เหยื่อที่ถูกเขาหลอกลวงเขาล่อให้เกิดความอยากความต้องการด้วย มันจึงก่อให้เกิดพิษเกิดภัยกับสังคมนะ นี่ก็มันไม่ได้เกิดจากไหนมันเกิดจากความเห็นผิดความคิดผิด ความจำที่ผิดความเห็นที่ผิดความคิดที่ผิด ที่เกิดขึ้นในจิตใจ ถ้าเขามีความรู้สึกว่า มือใครเอาสาวได้สาวเอา ไม่เป็นบาป ไม่เป็นบุญ นั่นถ้าคนเหล่านั้นมีความคิดอย่างนี้ เขาไม่ รู้สึก ละอายใจ ว่าการกระทำของเขา มันเป็นทุกข์เป็นโทษกับคนอื่น เขาแบบจะได้รวยได้ร่ำได้รวยอย่างเดียว ได้มีความ ต้องการอย่างนี้มันก็ก่อให้เกิดโทษนะ แต่พอเรามาที่นี่เราจะมาฝึกให้ให้ให้เรารู้จัก บุญเป็นยังไงบาปเป็นยังไงดีชั่วเป็นยังไง เรามาฝึกเพื่อให้เกิด จิตที่ มีกุศลเหตุ เกิดขึ้น อโลภะอโทสะอโมหะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเรียกว่าจาคะเมตตาปัญญานะ เกิดขึ้นในใจ แล้วก็เราก็มาฝึกเพื่อให้เกิด ให้เกิดการ เพื่อให้เกิดการ ชำระล้างความโลภความโกรธความหลงคือ ความอยากได้ความประทุษร้ายความ ไม่รู้ความจริงของชีวิต ที่มันเกิดขึ้นเราจะต้องฝึกให้เรารู้ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะได้นะ มันจะมันไม่ได้มันไม่ใช่ว่ามันจะได้ ผล มันยากนะ มันเหมือนกับว่าไม้ต้นไม้ที่มันแก่ มันแก่แล้วเราจะมาดัดมันมันง่ายหรือมันยากนะโอเค เขาเรียกไม้แก่ดัดแรง มันดัดยาก มันดัดยาก เมื่อเราอายุมากขึ้นอายุ สี่ ห้าหกสิบเจ็ดแปดสิบปี เรามาฝึกเนี่ยมันฝึกยาก หน่อเนื้อมันก็เกิดยาก มีแต่ความแค่แกนแข็งกระด้าง มันก่อให้เกิดความ ทุกข์แก่ตนเองนั่นแหละนะ พอมาฝึกอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเนี่ย ยากอันดับหนึ่งก็คือร่างกาย ร่างกายมันไม่เอื้อ นั่งก็ไม่สบายเดินก็ไม่สบายยืนก็ไม่สบายกินก็ไม่สบายใช่ไหม โยม เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า หูตึงนะ เออนั่นแหละหูตึงมันไม่มันก็ยากแล้วเนี่ย ยากจากการฟังเนี่ย ก็เพราะเหตุนี้พอเราแก่แล้วมันลำบาก มันจะสามารถ ปลูกฝังได้ยากมันกับเอาต้นไม้แก่ไปปลูกนั่นแหละ มันปลูกมันเติบยากเนาะ ถ้าเราเอาต้นไม้เป็นกล้ามาปลูกมันก็โตง่าย มันเจริญได้ง่าย ถ้าเราต้นไม้แก่จะตายอยู่แล้ว กิ่งก้านสาขาก็ ฟอจะตายอยู่แล้วเอามาปลูกเนี่ย มันจะใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนให้มันมันมันโตยาก เพราะเหตุนี้ เรามาฝึกเนี่ยไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะ เพราะว่าฐานจิตฐานกายของเรานั้นมันไม่เอื้อมันไม่อำนวยให้ ผลของมันก็ต้องออกมาในในลักษณะที่ มันเปอร์เซ็นต์ที่ประสบความสำเร็จนั้นมีน้อย แต่ถ้าเราฝึกเนี่ยเพื่อสร้างเป็นอุปนิสัยบารมีแก่เรา เมื่อชาตินี้เราจะเราทำได้แค่นี้ ถ้าเรา มีอุปนิสัยที่ดีเมื่อเราตายไปเกิดภพใหม่เกิดมาเป็นมนุษย์อีก ก็จะเป็นเหตุให้เรานั้นได้ ความ มีความสำนึกมีสติปัญญาที่ดีขึ้น มาฝึกตนเองในยามหนุ่ม มันก็จะเป็นคุณค่าต่อชีวิตอย่างแก่ตนเองอย่างมหาศาลนะ ที่เรามาอยู่สามวันห้าวันเนี่ย มาเพื่อให้รู้เทคนิควิธีการปฏิบัติเท่านั้นแหละ มันไม่ใช่ว่าจะทำให้เราเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้โดยง่าย เพราะว่าฐานแห่งการทำความดีของเรา มันมีเวลาน้อย เดี๋ยวก็สึเดี๋ยวก็เพศวัยของเราก็ไม่เอื้อ มนุษย์มันก็ไม่เป็นหน่อเนื้อที่ดีแก่ชีวิตนะ เมื่อเราไม่สามารถ เพิ่มหน่อเนื้อที่ดีแก่ตนได้ ก็ให้เรารู้ว่าการปฏิบัตินี้เป็นไปเพื่อการสร้างอุปนิสัยไว้ แก่ตน ขอให้เราได้รู้จักตัวเอง เอาใจใส่ดูแลตัวเองอย่างนี้นะ แล้วบุญกุศลก็จะเกิดขึ้นกับเรา เหมือนกับว่าเราได้หยดฮอร์โมนหยดเชื้อฮอร์โมนที่ดี ให้แก่ ให้แก่รากเหง้าของต้นไม้ต้นนี้แล้ว มันก็จะเป็น ตัวกระตุ้นให้เกิดเซลล์ให้เกิดกรรมพันธุ์ที่ดี กับต้นไม้ต้นนั้น ต่อไปในวันข้างหน้า เพราะเราอาศัยเทคนิควิธีการทำ โคลนนิ่งเนาะ ทำโคลนนิ่ง ถ้าเราทำโคลนนิ่งแล้วเราเอาแค่ แค่เซลล์ เซลล์เดียวนะมาเลี้ยงในเนื้อเยื่อ มันจึงจะเป็นหน่อเนื้อที่ดีเป็นต้นไม้ดีเป็นพืชพันธุ์เป็นสัตว์ที่มีคุณค่านั่นแหละ แต่เขาเอาโคเอาเอาแค่พันธุกรรม แค่เซลล์เดียวมาหล่อเลี้ยงให้เป็นชีวิตใหม่ได้ เนี่ยอันนี้คือ ขอให้เรานั้นได้เห็นคุณค่าของเวลาทุกวินาทีนะ ทุกวินาทีทุกนาทีทุกชั่วโมงภายในสามวันห้าวันนี้ ขอให้เราได้ ใช้สารแห่งพุทธะ ใช้ ความดีงามแห่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสอนให้เราได้รู้ถึงคุณค่าของชีวิตโดยการฝึกอบรมสติให้เกิดขึ้น สมาธิมันจะได้ดีขึ้น ความเพียรมันจะได้ดีขึ้นปัญญามันจะได้ดีขึ้นนะ ความดีงามมันจะได้เกิดขึ้นกับเรา เพราะว่าชีวิตของเรานั้น มีไว้สำหรับการฝึกฝนนะ ฝึกฝนให้มากใส่ใจให้มาก ทุกวินาทีทุกชั่วโมงทุกวันไป ตราบตัวจนกว่าที่ธาตุขันธ์นี้ยังมีชีวิตอยู่นะ ขอให้เราได้ทำหน้าที่นี้ต่อไปนะ แต่เป้าหมายของเราก็คือเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าความสิ้นอาสวะกิเลส ความถึงมรรคผลนิพพานเป็นที่สุดนะ เรามีชีวิตเพื่อความดับทุกข์เพื่อมรรคผลนิพพาน แต่เป้าหมายของเราจะมีมันจะเหลืออีกระยะทางอีกกี่มากน้อย มันเรียกว่าหลาย มันกี่หมื่นกิโลล่ะ ไม่มันกี่มันกี่พันกิโลที่ ระยะทางของที่เราจะเดิน จะมีกี่ร้อยมันจะมีกี่ร้อยกิโลกี่สิบกิโลนั่นแหละนะ หรือว่าเป็นเพียงแค่ว่า อีกกี่ไม่กี่ร้อยเมตรก็จะถึงแล้ว แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ ถ้าเรามีเป้าหมาย ของเราที่ ที่นั้นมันเหมือนกับว่าเราตั้ง ตั้งค่า จี พี เอส นะจ๊ะ แล้วก็เราเดินทางไปที่ในที่ที่เราไม่เคยไป อ่ามัน เครื่อง บอก ระยะทางเขาจะบอกนะ จากเป้าหมายหมุดนี้ถึงเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยกี่กิโล ระยะทางไปที่ไหนอย่างไร ถ้าเราขับรถไปถ้าเรานั่งรถไป ไปในทางที่ ถูกต้องมันก็มีมันก็เป้าหมายที่เราไม่รู้ก็ มันก็ทำให้เรารู้ขึ้น เมื่อเมื่อไปถึงจุดหมายปลายทางที่ถูกต้องดีขึ้นนะ อันนี้ก็เราก็เหมือนกัน เรามีเป้าหมายมีหมุดหมายของชีวิตเพื่อความดับทุกข์เพื่อพระนิพพาน มรรคผลนิพพานไม่ใช่ของไกลเกินเอื้อมเนาะมันอยู่ในเงื้อมมือเรานี่แหละ ขอให้เราตั้งใจทำกิจกรรมเหล่านี้นะ โดยที่ แนะวิธีการปฏิบัติก็อย่างที่แม่ชีเขาแนะนำนั่นแหละนะ การกราบให้เรามีสติอยู่กับมือกับเท้ากับตัวอย่างไร การเดินให้มีสติอยู่กับมือกับเท้าอย่างไร การนั่งให้มีสติอยู่กับการหายใจ เข้าออกพองยุบอย่างไร ให้เรารู้อาการอย่างนี้นี่เรียกว่าเป็นการฝึกเจริญสติ มันเป็น ข้อปฏิบัติที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้สอนให้แก่พุทธบริษัทตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาจนถึงวันนี้ คนสมัยพุทธกาลนะ ท่านยังบวชตลอดชีวิต พอเราในบวชสามวัน เก่งเก่งมากนะเก่งเหลือเกินบวชแค่สามวัน เป็นผู้เฉลียวฉลาดมากนะ เก่ง บวชสามวันจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม ฮะ
ได้ถ้าพยายาม
เออถ้าเป็นไปได้พยายามอืม อ่าขออนุโมทนาเนาะ ถ้าพยายามจะเป็นไปได้ อันนี้แหละ ต้องใช้ความพยายามเนาะ เป็นไปได้ถ้าพยายาม แต่ถ้าไม่พยายามเป็นไปไม่ได้ มันเหมือนกับมีตะปูอยู่ แล้วก็มีค้อนอยู่ ถ้าเราไม่มือเอาไม่เอามือไปจับตะปูไม่มือไปจับค้อน แล้วเราจะเอา ตะปูนั้น ฝังลึกเข้าไปในเนื้อไม้ได้อย่างไรล่ะ นะ แล้วเราไม่ เราไม่เอามือจับค้อนตอกเข้าไปหัวตะปูนั่นนะ แล้วตะปูมันจมเข้าไปในเนื้อไม้ได้อย่างไร อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ถ้าเราเอาความเพียรของเราจดจ่ออยู่ที่กาย ไม่ได้ถ้าเราเอาความเพียรของเราจดจ่อไม่ได้จดจ่อที่กายที่ใจ สติสมาธิปัญญามันก็ไม่แข็งแกร่งไม่แนบแน่นนะ ถ้าสติสมาธิปัญญามัน ได้รับความใส่ใจพัฒนา ความแข็งแกร่งทางด้านสติปัญญามันก็จะเกิดขึ้น อันนี้เป็นการฝึกที่เราเรียกว่าฝึกวิปัสสนาฝึกการเจริญกรรมฐานนะ ฝึกการเจริญสติปัฏฐาน ถ้าเราฝึกให้เรามีสติสมาธิปัญญาที่อยู่กับกายกับใจ มากขึ้นมันก็จะทำให้การพัฒนาการภายในมันก็จะเกิดขึ้นกับเรานะนะ เนี่ยถือว่า ความพยายาม ว่าพระพุทธเจ้าสอนว่ายังไงวิริเยนะ ทุกขมัจเจติ สัตว์โลกนี่ ล่วงทุกข์ได้ก้าวข้ามความทุกข์ได้ด้วยความเพียร นะพระพุทธเจ้าสอนมานานแล้ว สองพัน กว่าปีแล้ว แต่เราเนี่ยอายุมากี่ปีแล้วเนี่ย
หกสิบห้า
หกสิบห้าปีปฏิบัติมากี่วันละ
ก็ ทำมาเรื่อยๆแบบว่าสะสมมาทีละนิดละน้อย
ได้ได้ประมาณกี่วันได้ประมาณกี่เดือน นะ
อ่าประมาณแบบถูก
อืม
เราได้กำหนด
นั่นแหละถ้านับวันเวลาที่เราฝึกนะ มันได้ถึงกี่เดือน ได้ถึงกี่ปี เนี่ยนี่แหละ สิ่งนี้เขาว่า มันมาพัฒนาเพิ่มพูนความเพียรนะ ถ้าเราได้ฝึกฝนอบรมเพิ่มพูนความเพียร ให้ต่อเนื่องก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยได้ยังเข้าสู่ ความดีงามเหมือนกับว่าต้นไม้ที่มันงอก รากงอกนะ มันงอกเงยก็ อย่างลุกลง ลงไปในแผ่นดินได้นะทำให้ต้นไม้นั้น ต่อสู้กับ ลมที่พัดมาจากทิศทั้งสี่ได้นะ ต้องอาศัยรากที่ฝังลึกนะ ฝังลึกทั้งแผ่นส่วนลึกส่วนแผ่กว้าง ก็จะทำให้ต้นไม้นั้น เติบโตและแข็งแกร่งได้ ฉันใด ถ้าชีวิตของเราเนี่ย ฝังลึกลงในคำสอนของพระ ของพระพุทธเจ้า นั่นแหละจะทำให้เรานั้นเข้าใจความเห็นเข้าใจรู้คำสอนของพระพุทธเจ้า คือคำพระซึ่งคือพระธรรม แล้วเราถ้าเรารู้คำสอนของพระพุทธเจ้า โดยการได้ศึกษาได้ประพฤติปฏิบัติ นั่นแหละเราถือว่าเราเป็นพุทธสาวกสาวิกาที่ดี ถ้าเราเป็นพุทธสาวกสาวิกาที่ดี อันนี้แหละจะเป็นเหตุให้ เราเข้าถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มั่นคง ก็จะทำให้พระศาสนา มั่นคง เจริญรุ่งเรือง นะเราจะไม่ไว้หวั่นไหวต่อ กระแส ของข่าวสารข่าวข่าวที่ ไม่ค่อยดี เพราะว่าเรา มีความศรัทธาต่อพระรัตนตรัยอย่างมั่นคงนะ เราไม่ใช่เอาศรัทธาของตัวเองไปฝากไว้กับพระรูปนั้น วัดที่นั่น ไม่ใช่เอาไปศรัทธาไปฝากกับคนคนนั้นคนคนนี้ แต่เราเอาศรัทธาของเราเนี่ยฝากไว้ที่ใจเรานะ ถ้าเราฝากศรัทธาของเราไว้ที่ตัวเรา นั่นแหละจะทำให้ศรัทธา ที่เรามีความมั่นคงต่อพระรัตนตรัยนั้น ตั้งมั่นอย่างอย่าง ฝังรากลึกนั่นแหละนะ เราจะไม่หวั่นไหวกับความดีความไม่ดีของคนอื่น เราจะต้องมีจิตมั่นคงในความดีความไม่ดีของตน ว่าความดีเป็นสิ่งที่ต้องทำความไม่ดีเป็นสิ่งที่ต้องละ ไม่ใช่เป็นเรื่องของใครไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ใช่เป็นเรื่องของคนอื่น ความดีไม่ดีก็ต้องเป็นเรื่องของเราเช่นเดียวกันนะ เราไปฝากความไม่ดีกับคนอื่นไม่ได้ ฝากความดีกับคนอื่นก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน คำบทคำพังเพยโบราณที่เขาว่าบุญนี้ไม่มีขายอยากได้ทำเองนั่นแหละนะ บุญไม่มีขายอยากได้ทำเอง ทำไป <laughs> ทำไปทำยิ่งๆขึ้นไปนะ อยากได้บุญบารมีก็ต้องทำ เพราะว่านี้เราต้องทำบุญนะ เอาละเราไปนี่เราให้ กล่าวตามนะอาจารย์จะ ให้เราว่า สมถานพระกรรมฐานเนาะ วิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนา
ตามแนวสติปัฏฐาน
ตามแนวสติปัฏฐาน
มีสี่อย่าง
มีสี่อย่าง
หนึ่งกาย
หนึ่งกาย
สองเวทนา
สองเวทนา
สามจิต
สามจิต
สี่ธรรม
สี่ธรรม
วิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนากรรมฐาน
ในแนวสติปัฏฐานสี่
ในแนวสติปัฏฐานสี่
หนึ่งกาย
หนึ่งกาย
สองเวทนา
สองเวทนา
สามจิต
สามจิต
สี่ธรรม
สี่ธรรม
หนึ่งกาย
หนึ่งกาย
สองเวทนา
สองเวทนา
สามจิต
สามจิต
สี่ธรรม
สี่ธรรม
กายเวทนาจิตธรรม
กายเวท นาจิตธรรม
กายเวทนาจิตธรรม
กายเวทนาจิตธรรม
มีอยู่สามสี่อย่างนี้นะ เราฝึกเจริญสติ เพื่อโดยการเพิ่มความเพียรเพิ่มสมาธิ เพิ่มปัญญาความรอบรู้ถึงถึงกาย เวทนาจิตธรรมว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นบ่อกเกิดของ ความ จริง เป็นบ่อกเกิดของความจริง ว่าทุกสิ่งเนี่ย ข้างกายและใจเนี่ย ทุกอย่างมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกอย่างเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นของที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นะ ถ้าเป็นอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาไม่ได้อย่างนี้นะ ขอให้เราฝึกให้เรามีสติ สัมปชัญญะอยู่กับกายกับใจอย่างนี้นะ กินน้อยนอนน้อยพูดน้อยปฏิบัติให้มากๆนะ เรามาอยู่ที่นี่เราไม่ได้มาอยู่เพื่อกินเนาะ ไม่ได้มาอยู่เพื่อนอน ไม่ได้มาอยู่เพื่อประชาสัมพันธ์ธุรกิจการงานของตนเอง เรามาอยู่เพื่อให้กายใจเรานี้ อยู่กับปัจจุบันขณะ ให้มีความเพียรให้มาก ให้มีสติสัมปชัญญะให้มาก แม้ว่าจะปวดจะเจ็บชาเหน็ดเมื่อยขบก็ให้มีสติกำหนดรู้ ถ้าเรารู้สึกยินดียินร้ายชอบไม่ชอบก็ให้มีสติกำหนดรู้ เราทุกคนเนี่ยได้อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสกับอารมณ์นะ เราให้มีสติกำหนดอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าเราไม่มีสติกำหนดรู้แล้วจะทำให้เราเกิดความชอบไม่ชอบฟุ้งซ่านรำคาญสงสัย ก่อให้เกิดกิเลสอกุศลโลภโกรธหลงเกิดขึ้นได้แก่เรานะ ช่วงนี้เป็นช่วง ที่อยู่ในช่วงของประ ประเทศเราก็อยู่ในช่วงที่เราจะต้องไว้ทุกข์ ที่พระพันปีหลวงสวรรคตนะ เราจะต้องมีกิจกรรมสวด พุทธมนต์ ทำเจริญภาวนาเพื่อ อุทิศบุญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านด้วย เพราะว่าถือว่ามันเป็นแม่ของชาติ ไม่แม้ว่าจะไม่แม่ใช่แม่ของเราก็เป็นแม่ของชาติเนาะ เมื่อเราสมมติกันอย่างนั้น ก็ขอให้เรานั้นได้เห็นคุณค่าของคุณแม่ของเรา ด้วย คุณแม่ของชาติด้วยนะ ทำความดีว่าชีวิตนี้แต่ละคน ต้องตกอยู่ในกฎเดียวกันคืออนิจจังทุกขังอนัตตา มีความแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาของชีวิตนะ กินน้อยนอนน้อยพูดน้อยปฏิบัติให้มากขึ้น เดินสิบห้านาทีนั่งสิบห้านาทีสลับกันไปนะ เอาใจใส่ดูแลตัวเองอย่างนี้ ตามแนวตามเงื่อนไขที่ หลวงพี่และแม่ชีท่านได้แนะนำวิธีการกราบเดินนั่งอย่างนั้นน่ะ เราฝึกเพื่อให้เรามีลมหายใจ เอาเอาลมหายใจให้เกิดมหากุศลให้เกิดบุญนะ ให้เกิดสติสมาธิปัญญาความเพียรความอดทน ให้เกิดขึ้นในจิตตสำราญและกายใจของเราสืบต่อไป เดี๋ยวขอให้เราใช้ความเพียรนะ เมื่อกี้เขาโยงเรียกพูดเลยว่าเป็นไปได้ถ้าเราขยันใช่ไหม ถ้าไม่ขยันก็เป็นไปไม่ได้ เนี่ยคือความจริง ว่าเราเท่านั้นที่จะทำให้เรารอดหรือไม่รอด เราเท่านั้นที่จะทำให้เราได้ หรือไม่ได้ บุญกุศลบาปอกุศลมันจะต้องเกิดขึ้นกับ ตัวเราที่มีความภาคเพียรนั่นแหละนะขออนุโมทนาแค่นี้
เรื่องทดลองค่ะจากหลวงปู่หลวงพ่อเจ้าคุณ